ของวันนี้นะครับผมเลือกเป็นรายการทางด้านของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับแบล็กพูลจะเปิดบูมฟิลโรดฮะต้อนรับกันมาของฮูลิแกนมิลวอลนะครับแบล็กพูลอยู่อันดับ 23 ขณะที่มิลวอลอยู่อันดับ 7 นะฮะแฮนดิแคปแรกเขาให้ฝั่งทางด้านของมิลวอลครับมาต่อแบล็กพูลในราคาปอปอนะครับผลงานของแบล็กพูลนะฮะล่าสุดไปเก็บชัยจากเบอร์มิงแฮมมาได้ 1-0 นะฮะก็บวก 3 เพิ่มเติมซึ่งอันดับตารางคะแนนณเวลานี้นะครับทางแบล็กพูลเองเนี่ยมี 41 แต้มค่อนข้างเหนื่อยนะครับมีโอกาสตกชั้นพร้อมกับวีแกนค่อนข้างสูงแต่ถ้าภาพรวมชัยชนะต่อเนื่องชนะชนะชนะสัก 2 เกมเนี่ยผมว่าโอกาสเปลี่ยนแปลงอันดับของแบล็กพูลค่อนข้างสูงนะครับฝั่งของมิลวอลนะครับมิลวอลไม่มีปัญหานะหนีโซนอันตรายครับก็แน่นอนว่าพวกเขาจะไปสู้กับทางด้านของซันเดอร์แลนด์นะครับสู้กับแบล็กเบิร์นนะครับที่มีแต้มเท่ากันถ้าชนะในเกมนี้ก็จะแซงขึ้นหน้าทันทีเหนือทางด้านของโคเวนทรีกันด้วยนะครับแต่ว่ายังคงอยู่ในแชมเปี้ยนชิพแน่นอนเพราะว่าทีมแรกที่จะเลื่อนชั้นนั่นคือเบอร์ลี่นะครับอันดับ 2 ถ้าไม่มีอะไรพลาดเนี่ยน่าจะเป็นเชฟฟิลด์กับการเลื่อนชั้นนะครับก็ต้องดูว่าลูตันทาวน์กับมิดเดิลเนี่ยจะไปรอบเพลย์ออฟกันแบบไหนนะครับก็สู้สนุกแน่นอนสำหรับทางด้านของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ ไปดูผลงานของมิลวอลกันก่อนนะครับมิลวอลนี่2เกมหลังแพ้รวดเลยนะฮะเปิดบ้านแพ้เบอร์มิงแฮมล่าสุดก็ไปแพ้ทีมบ๊วยของตารางนั่นคือวีแกน 2-1 นะฮะแล้วเกมเยือนของทางฝั่งมิลวอลเองเนี่ยก็สถิติไม่ดีด้วยนะครับส่วนใหญ่เสียประตูมากกว่าได้ประตูนะฮะได้ 20 เสีย 26 นะครับขณะที่แบล็กพูลนะครับในถิ่นตัวเองเกมรุกค่อนข้างไว้ใจได้และที่สำคัญเกมในบ้านของแบล็กพูลดูดีทีเดียวนะครับอ่ะไปดูผลงานของทั้ง2เสร็จปุ๊บเนี่ยมาดูความพร้อมกันดีกว่าครับกุนซืออย่างสตีเฟนด็อบบี้นะครับกุนซือของแบล็กพูลความพร้อมไม่มีเควินสจวตนะครับชารีกูดนะครับแกรี่เมดินนะครับก็เหล่าบรรดาตัวหลักๆก็หายไปเยอะเลยทีเดียวครับดังนั้นเนี่ยยังคงระบบเดิมนะสำหรับแบล็กพูล 4-3-3 โจชัวบูเลอร์นะครับมีมอร์แกนโรเจอร์แล้วก็คริสโตเฟอร์แฮมเมอร์ตันนะครับฝั่งของมิลวอลนะฮะกุนซือแกรี่โรเวตเองเนี่ย ขาดทางด้านของชาลีเคสเวลกับไรอันเรโอนาร์ดนะครับแล้วก็ตัวบาดเจ็บผมต้องบอกเลยว่าเกือบ 4-5 รายนะครับดังนั้นเนี่ยระบบน่าจะปรับทางด้านทอมเบชชอนะครับที่ซัดไปแล้ว 15 ประตูล่าเป้าเหมือนเดิมนะฮะมีเซียนเฟรมมิงนะครับรับจ็อบเป็นเพลย์เมเกอร์ซึ่งฤดูกาลนี้เล่นค่อนข้างดีนะสำหรับเซียนเฟรมมิงนะครับ แบล็กพูลเองจะต้องดิ้นสุดชีวิตเพื่อหนีโซนตกชั้นแล้วผมบอกเลยว่าโซนตกชั้นเนี่ยอันตรายเหลือเกินขณะที่มิวอลกำลังหัวร้อนครับแล้วเป็นฮูลิแกนแน่นอนว่าความอันตรายแดนหน้าเนี่ยต้องยกให้มิวอลแต่บอลหนีตายครับยังไงก็ตามแต่ครับวันนี้ผมให้แบล็กพูลครับแม้ว่า rate มันจะไหลไปถึง 0.5 ก็ตามนะครับเชื่อว่าอัตรา1คูณ2ที่มิวอลให้ชนะแบล็กพูลแค่1เท่าเนี่ยโอกาสคู่นี้จบ 1-1 มีสูงแล้วเผลอๆนะครับถ้าแบล็กพูลยิงนำก่อนทะลึ่งขึ้นมานะฮะผมว่าโป้งเดียวนี่มิวอลมีโอกาสตายได้นะครับอ่ะคู่นี้ผมให้แบล็กพูลนะครับบอกเลยว่าชอบเหลือเกินบอลหนีตายนาที